พี่ขึ้นได้ไหม ไม่ได้เหรอ เหรอ แล้วไอ้ร้านกะเพราตรงไหนร้านข้าวอ่ะอ๋อเหรอเขาปิดเหรอ ผมเห็นป้ายเขาขายผัดกะเพราก็เลยจะมากิน โค้กหนึ่งขวดก๋วยเตี๋ยวสองชามห้าสิบบาทครับกะเพรา
ไม่ใช่กะเพรา
เอ้ย
หมูป่าผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดหมูปลาไข่ดาวครับ เช็คบิล ร้อยยี่สิบ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะเดินทางรถทริปนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอสวนผึ้ง กับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาเพิ่งเกษียณ จากการทำงานนะครับ ก็จะเป็นทริปแรกที่ผมพาพี่ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นทริปแรกของพี่เขาที่ออกเดินทางด้วยสองล้อครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะสนุกแค่ไหน
ครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดนัดพบกับพี่ที่จะเดินทางไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ หกโมงกว่าๆหกโมงครึ่งนะครับโมงยี่สิบกว่าๆนะครับก็น่าจะถึง ราชบุรีราวๆ แปดโมงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปหามื้อแรกกินที่บ้านโป่งก่อนนะครับผม พี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับก็ตอนนี้คณะของเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไป เที่ยวด้วยกันนะครับ ตอนนี้ ผมกับพี่เอกนะครับ เพื่อนร่วมทริป ต่างวัยตอนนี้เรามาถึงที่นครปฐมนะครับ แวะพักรถที่ปั๊มแรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อ น่าจะไปทานมื้อเช้ากันที่บ้านโป่งนะครับเพราะว่าจะมีร้าน ข้าวขาหมูเจ้าอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ตอนนี้ผมมาแวะร้าน อ่ะร้านข้าวหมูกรอบร้านแรกนะครับ ครับเฮีย ครับ หน้าตาข้าว กินหมดหรือเปล่า อันที่หนึ่งครับผม ก็หลังจากที่เราทานข้าวเช้ามื้อแรกกันเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมกับพี่เอกก็จะเดินทางต่อไป หากาแฟทานกันสักนิดนึงก่อนออกเดินทางไปสวนผึ้งนะครับ ไปครับ และแล้วเราก็มาถึงร้านกาแฟร้านแรก
กินอยู่ร้านเดียวก็กินร้านอื่น
อันนี้ของผมนะครับ อเมริกาโน่โซดานะครับ ขออนุญาตใส่แมสเพราะว่า ช่วงนี้โควิดนะครับ ลองดูอร่อย ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะเดินทางต่อนะครับ จากแกรนด์แคนยอนราชบุรี เพื่อที่มุ่งหน้าไปต่อที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ ไปหาจุดกางเต็นท์นะครับผม ครับ <coughs> ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนผึ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาแวะทานก๋วยเตี๋ยวร้านประจำของผม บอกเลยว่าร้านเนี้ย ถ้าใครได้มาสวนผึ้งลองมาแวะทานดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าหน้าตาเขาน่ากินขนาดไหน ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับ ผมหากินไม่ได้หรอกนะครับ ชามละยี่สิบบาทเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับไปนี่ครับก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก๋วยก๋วยเตี๋ยวที่ผมบอก มันเป็นก๋วยเตี๋ยวใส่กุ้งแห้งอะครับ แล้วก็ใส่ข้าวโพดนะครับ
อ่ะมีข้าวโพดด้วยเหรอ
ใช่ลองดูครับพี่ ว่ารสชาติจะเป็นไง นี่ครับ พี่เขาเช็คบิลมา โค้กหนึ่งขวดก๋วยเตี๋ยวสองชามห้าสิบบาทครับ ผมบอกแล้วที่เนี่ยสุด หลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางไปน้ำพุร้อนต่อนะครับ ไปดูซิว่าน้ำพุมันร้อนแค่ไหนครับผมไปไปกัน ก็อยู่กับพี่เอกที่บ่อน้ำร้อนบ่อคึงนะครับ ที่สวนผึ้ง บรรยากาศตอนนี้ก็คือเงียบสนิทครับ แล้วก็ไม่มีคนเลยครับ เขาน่าจะปิดนะครับ
ปิดเทอมปิดเทอม
ปิดเทอมหรือว่าปิดโควิด สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงรีสอร์ทอะไรนะพี่
ต้นน้ำโฮมสเตย์
ต้นน้ำโฮมสเตย์สวนผึ้งนะครับ อันนี้พี่เจ้าของรีสอร์ทนะครับ ก็เพื่อนๆแวะมาพักได้นะครับ บรรยากาศที่นี่ผมบอกบอกเลยว่าโอเคมากเลยนะครับ เนี่ยนี่นี่อันนี้คือยังยังร้อนอยู่นะ แต่ว่าอากาศจริงๆที่ผมอยู่เนี่ย คือมันมันก็เย็นนะครับ มันก็ไม่ร้อนอ่ะเนี่ยผมใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยยังไม่ร้อนเลยโอเคอากาศอากาศดีครับ อากาศดีน่ามาครับน่ามา แล้วก็กางเต็นท์ถูกนะครับ หลังละร้อยห้าสิบเองผมบอกให้มาเหอะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์อะ ตอนนี้ผมก็มากางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เต็นท์ผม ส่วนนี้เต็นท์ของพี่เอกนะครับ ตรงที่เรานอนเนี่ยมันเป็นที่กางเต็นท์ของเอกชนนะครับ ก็จะมีน้องๆ เข้ามาอยู่ประมาณกลุ่มหนึ่งแล้วก็ ติดลำธารเลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบผมว่าโอเคมากเลย เพราะลำธารเส้นนี้มันวิ่งไปถึงแก่งส้มแมวครับ แก่งส้มแมวพอดีตอนนี้เป็นช่วงโควิดเขาเลยปิดนะครับ ผมก็เลยมากางที่นี่เป็นไงครับ สุดยอด ตอนนี้ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า บอกตรงๆว่าเหมือนเรากลับมาอายุสิบแปดอีกครั้งหนึ่งครับ
หมดไปครึ่งครึ่งโลแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเรื่อง <laughs> ของมึนเมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศดีมากครับเนี่ยดู
หมดไปเกินครึ่งโลแล้ว
อยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะครับลองใช้ชีวิตดู
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันใหม่กับบรรยากาศที่ค่อนข้างเย็นสบายถือว่าหนาวเลยนะครับ
อันนี้ก็คือสวนกุหลาบ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนู้นตรงนู้นอ่ะ
น้องนัทนะครับ เพื่อนใหม่ผม
มันจะเป็นชั้นๆ
เป็นไกด์ท้องถิ่น จะพาผมไปดูเดินดูสวนกุหลาบนะครับ นัทบอกว่าถ้าจะไปเนี่ย ต้องข้ามน้ำ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปข้ามสะพานจะเดินไกล ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปบ้านคาต่อนะครับ กับพี่เอกสองคนไปครับ ไปเที่ยวต่อ พี่ขึ้นได้ไหม ไม่ได้เหรอ เหรอ แล้วไอ้ร้านกะเพราตรงไหนร้านข้าวอ่ะ ร้านขายข้าวตรงไหน
ตอนนี้ไม่มีหรอ
อ๋อเหรอเขาปิดเหรอ ผมเห็นป้ายเขาขายผัดกะเพราก็เลยจะมากิน
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้โอ๊ต
เจ้าเดิมเหรอ
เจ้าเจ้าไหนก็ได้ก๋วยเตี๋ยวไข่
เดี๋ยวข่าวอยู่ลาดลีอะพี่
อ้าว
มันไม่ได้อยู่แถวนี้นะลุงนะ มื้อกลางมื้อแรกแล้วก็เป็นมื้อกลางวันของผมกับพี่เอกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอ้โหผมอยากกินมากเลย
เป็ด เป็ดเต๋อเป็ดเต๋อ
ครับพี่ขอบคุณครับ จากมื้อกลางวันกันแล้วนะครับ เดี๋ยว พวกผมก็จะไปเติมต่อที่อ่างเก็บน้ำท่าเคยนะครับ อยู่ที่บ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ เราก็จะไปนอนกลางเต็นท์กันอีกหนึ่งคืนนะครับ โทษนะครับ อ่างเก็บน้ำท่าเคยเขาให้ขึ้นไหมครับ เขาให้เข้าไหมตอนเนี้ย
ให้เข้านะคะ
เหรอ
เข้าได้ค่ะ
กางเต็นท์ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ครับก็ตอนนี้ผมกับพี่เอก ก็ได้เดินทางมาถึงอ่างเก็บน้ำท่าเคยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็ ค่อนข้างที่จะเย็นสบายแล้วก็ไม่มีแดดนะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ
ไม่มีแดดอย่างนี้ก็คือจะหนาว
ผมว่าน่าจะหนาวแต่ผมต้องมาหา หาที่กางเต็นท์นะครับ แต่ว่า จี พี เอส เนี่ยดันพาผมขึ้นมาบนสันเขื่อนก็ไม่เป็นไรขึ้นมาดูความสวยงามก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปหาที่กางเต็นท์นะครับคืนนี้ก็จะนอนที่อ่างเก็บน้ำ ข้างๆอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับผม จะสอบถามมาพี่ กางเต็นท์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อเหรอหลังเท่าไหร่
ก็หลังละคนละร้อยอะค่ะ
คนละร้อยใช่ไหมแล้วห้องน้ำอะไรอยู่
ห้องน้ำก็อยู่ข้างบนห้องน้ำอยู่ข้างบนหมดเลยค่ะ
โอเคพี่ โอเคจอดในที่สุดผมก็ผมกับพี่เอกก็ได้ออกมา กางเต็นท์ที่บ้านคา
ฟูจิ ฟูจิเมืองโอ่ง
ฟูจิเมืองโอ่งอย่างสมใจแล้วครับ โอ้โชคดีมาก คนละร้อย มีคนละครึ่งด้วย พอดีมาพักข้างๆ ที่กางเต็นท์ครับก็มีร้านอาหาร <coughs> คอยบริการโทษครับ บรรยากาศ โดยรอบ กะเพรา
ไม่ใช่กะเพราหมูป่าผัดเผ็ดเออ
เอ้ย ผัดเผ็ดหมูปลาไข่ดาวครับโอ้โหไฮไลท์เลยที่นี่จะลองกินดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นเช่นไร เช็คบิล ร้อยยี่สิบ โอเคมากเลยครับที่เนี่ยผมบอกเลยอร่อย นี่ครับพี่ใจดีด้วย
หมูป่าผัดเผ็ดอร่อย
ค่ำคืนที่ดูไม่วุ่นวาย นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้เกินความสามารถที่เราจะเลือกมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราเลือกใช้ชีวิตแบบไหนอยากจะลองมาทำตรงนี้อยากอยู่แบบนี้ สักยี่สิบสี่ชั่วโมง ดีไหม สำหรับผมผมว่าดี
ก็วันนี้ก็เป็นวัน เดินทางกลับกทมนะครับ ก่อนกลับเราก็แวะดื่มกาแฟที่ ลานกลางเต็นท์พี่เขาก่อนนะครับเจ้าของ ร้านใจดีมากครับมีทั้งกาแฟมีทั้งที่กางเต็นท์แล้วก็มี อาหารตามสั่งคือมาที่นี่ครบเลยแล้วก็ที่สำคัญคือ
ทุกอย่าง
ราคามิตรภาพมากนะครับ บรรยากาศก็ดี ผมแนะนำเลยนะครับ
มันก็จะมีกรอบแตกมั่ง ส่วนใหญ่จะเป็นกรอบแตก เพราะว่า ถ้าปกติเราใส่อย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่แต่บางทีเราใส่หมวก มันมันบีบ
ครับ
พอใส่หมวกมันบีบมันบิดมันไม่ได้ทรงที่มันเป็นปกติของมัน
อืม
เออมันจะแตกไว้แตกแปะอะไร
ตามตามตามอายุตามจังหวะ
เออตามจังหวะของมัน
ตอนนี้ผมก็แวะซื้อข้าวหลามมาที่องค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมนะครับ มัดละร้อยโหถือว่าโอเคมากนะครับ เดี๋ยวไปให้ที่บ้าน ตอนนี้ผมก็มาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับระยะทางรวมประมาณห้าร้อยสามสิบกว่านะครับนี่ครับ ด้วยความปลอดภัยทั้งสองคัน ถือว่าทริปนี้สนุกมาก